วันนี้สวยจริงๆเลยคุณสายอยากจะไปกินข้าวสบายๆต้องมาอยู่ในสงครามซะได้เอาเป็นว่าก็กระสุนหัวเองวู้ วันนี้ครับผมนะอยู่ในเกมอะไรนะ Call of Duty Mobile วันนี้เราจะมาเล่นเป็นหน่วย sniper นะครับผมนะใช่ครับวันนี้จะลองเป็นหน่วยรบพิเศษดู จริงๆนี่ไม่ใช่จุดซุ่มผมยิงผมเลยด้วยตรงเนี้ย เฮ้ยเยอะระเบิดระเบิด งาตายหมดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เนี่ยชุบเฮ้ยโกงนี่เดี๋ยวมันวิ่งอ้อมผมเวลา sniper ยิงมันก็จะ โอเคครับ โอเคถึงเวลา ลองช็อตกันหน่อยละปังเขาให้ เย้ ได้ช็อตแรกละ งั้นเราเข้าตึกกันเลยปะ อันนี้ตึก snipe ผม ขอขึ้นที่สูงแป๊บปะปะปะ โอเค มีอะไรปะไม่มีเลย เดี๋ยวนะเคลียร์นะเคลียร์ เหลือ7 นัด โอเคปลอดภัยนะดูเพื่อนคนนู้นดูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนมามีคนมา ลองใช้สถานการณ์ข้างนอกก่อนครับไม่มี sniper คนอื่นนะ เฮ้ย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  ไปได้ไง โอ้ยทำไมกล้องมันสั่นจังเลยอะ ทำไมโอ้ย เฮ้ย ใครอะ มือซ้ายมือขวา โอเค hunter killer ดูเราต้องรอให้เป้าหมายโอ้นั่นอะไร มีคนใช้ missile โอเครอเถอะอยู่คนเอ๊ะอย่าพูดคอร้าย อยู่นั่นแต่มันไกลเกินไปแถมผม ไม่ค่อยถนัดโอ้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  my god เมื่อกี้อะไรอะ แนวเลย แนวเลย โอเคไปกันเถอะ เราเข้าไปในแนวหน้าบ้างละ บ้างเฮ้ยยิงสิ เดี๋ยวยิงดิ เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงอ่ะ เดี๋ยว ใครปาระเบิดควันอ่ะ มาได้โอเปอเรเตอร์ ยิง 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 วู้ฮู้ ไหน ยิง วู้ฮู้ เรานี่มันเป็น juggernaut จริงๆยิง ฮ่าฮ่าสุดยอดไปเลย ไล่ลักคิวครับผมนะคราวนี้ อ้าวมีวันอีกเหรอ อ้าวเดี๋ยว อันนี้ MVP time ครับผมนะ มันไม่มีลัดคิวแล้วเหรอ โอ้โหละนาว โอเคครับผมงั้นต่อไปเราจะลองเล่นเป็น SMG บ้างละ100 sub special นะได้ที่2อีกแล้ว ลายเขาด้วยครับออกไปก่อนต่อไปต่อไปต่อไปกดต่อไปรัวๆครับต่อไป ออกเราจะไปเปลี่ยนอาวุธกันนะคะผมนะ loadout เราจะเปลี่ยนปืนนะคะผมนะ อุ้ย sniper ปืนใหม่เหรอ เพื่อน แต่งอาวุธ โอเค ถ้า LMG ล่ะ โว้อันนี้ damage เบาลั่นกระสุนเร็ว นั่นอย่าไม่ดีโอ้อันนี้ก็ดีนะ ลองเอาปืน Assault Rifle บ้างดีกว่า SMG เนี่ยแหละ เอา LMG แล้วกัน เอานี้แล้วกันแม่นยำดีแต่งมีขอเอากล้องเล็งไปเลยแล้วกัน ติดตั้งกล้องเล็ง ใช่ครับ คือผมต้อง ใช้กล้องเล็งทุกครั้งนะคะผมนะเวลาที่ผมนี่บันทึกรอยย่อหมดไหม เออปิดปิดปิดสิ มันที่เนียนเนียน โอเค multiplayer แล้วก็ไป ใช่ครับผมนะแต่ผมเก่ง sniper มากกว่าผมไม่ค่อยชอบไปบูนะคะผมชอบอยู่แนวหลังและสนับสนุนมากกว่า 2,000 years later เฮ้อนานขนาดนี้เลยเหรอ skip มาสักที นุกชาวเหรอรัสเซีย มา โหด โหดจัดรัสเซีย โอ้ว่าความถูกโอ้โหไม่กอดนี่เหรอนุกชาวตอนนี้ผมมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆยังเป็นแบบว่าแผนที่ดูนี่อยู่เลยมีสัญลักษณ์รัสเซียด้วย เลือก กระโดดวิ่แปะ มากระสุนเหลือเพียบไม่ต้องกังวลครับ Headshot ไม่มีระเบิดนะ Winner Assist อุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่มาจังใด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  มาจังใดมาจังใดมาจังใดเออมันมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอทำไม มันเยอะจังเลย ไม่ใช่จู่ๆมา snap back เหลือ6นัด ใช้คุ้มครับ โหโหลดพอดีเลย นี่เราใช้ SMG นะเนี่ยไม่ใช่ MG นะ โอเค ดูสิดูสิยิงมัน ไปเลยเจ้านก แปะ ไปเลยเหรอเฮ้ย ดีไซน์ ปูด แปะ ไม่ปวดตาย โดนยิงหลังโอเคกด2 ครั้ง มา ได้ปืนกลรัสเซียละ ไม่รู้เหมือนกันนี่รัสเซียหรือเปล่าแต่เอาเพื่อความสนุกใหม่ละ ความมัน รวมกันมันกว่า อยู่ไหน ดูอยู่ ดูสิเจ้า เอาจริงๆแมปนี้ไม่เหมาะกับสไนเลยนะ โอเคแล้วก็ spawn kill เลย 0แปะ เฮ้ยปืด เย้ โอเครอมัน spawn รอมัน spawn เห็นปะ ขึ้นมาเด็แน่จริงก็ขึ้นมาเด็ เอ้าทำไมไม่ขึ้นมา ขึ้นมา อะไร sniper เนี่ยอ๋อ sniper ไม่เป็นไร สมาปุ้ม ยิงไปเลย แปะ ออกมายิงหมดออกมายิงหมดผมออกถ้าไม่ใครออกมาผมยิงหมดโอเค อยู่ไหนเอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็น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 ตาย ฮะไม่เป็นไร ความสนุก และผู้ชมสำคัญกว่าชัยชนะ รอบนี้ตายบ่อยแฮะ ไม่เป็นไรครับธรรมดา เฮ้ยน้ำ เย้ double kill ชนะแล้วดูสิ ใครเป็น MVP Yes ผมเป็น MVP ครับคุณผู้ชม นะ อ้าวเดี๋ยวผมไม่ได้เข้าไปขนาดนั้นนี่นะ What อ๋อนี่คือจังหวะผมคิว เข้าใจละ กดลดทรัพยากรระดับ Legendary My God เราชื่นชมพวกเขาหน่อยครับผมนะ ออกไปครับผมนะต่อไปต่อไปกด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 ออก โอเคถึงเวลาเปลี่ยน loadout ใหม่ นะครับผมนะดูซิเราสามารถจะเปลี่ยน loadout อะไรดีอันนี้เป็นอันดีนะอันนี้ก็แย่อันนี้ก็แย่โอ้อันนี้เหมือน MG42 อ่ะ ใช่ครับเหมือนมาก แต่ในนี้ไม่มี MG42 ใช่ครับ SMG ไม่ shotgun แต่มันยำน้อยมาก โอเค LMG เราแต่งอาวุธกันดีกว่า magazine เราได้อันนี้มา แบบ อันนี้ติดตั้ง grip แล้วจากนั้นก็ไปกันเลยครับผมนะ ใช่ครับผมนะเราจะเล่นกัน4ตาเลยวันนี้ special หน่อย ตอนสุดท้ายเราจบด้วยการเล่น sniper นะครับผมนะ เราก็จะบู๊อย่างเดียวเลย โอเคครับผมนะ โอ้กำลังจะกด skip เลยโอ้ noob town อีกแล้ว รัสเซีย ใช่ปะ แต่ว่าผมย้ายโอ้ pre-match เหรอ โอ้ไม่ใช่รัสเซียนี่ ใช่ปะหรือรัสเซียอ๋อไม่ใช่รัสเซียไม่มี มันน่ารักอะไรเลย แต่นุกทาวอันนี้เหมือนคุ้นๆนะครับนะ เหมือนเคยปรากฏอยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะแต่ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรคือว่า Dead Machine The Killer Machine The Beast Macan The Glitch Marine โอเคพอเดี๋ยวติดก็เสร็จ เอาจริงๆ บาซูก้าในแบบนี้ไร้ประโยชน์ปรึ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 อุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กระหน่ำเรานี่เรากระหน่ำไม่ยักมันเลยเนี่ย กระหน่ำยับไม่ยับยับไม่ยับ โอ้ยปลอดภัย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ๋อ คนนี่นี่แหละแปะ ไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไม่โดนเอายิงรถทำไม ยิงรถทำไมครับยิงรถทำไมครับพี่ยิงรถทำไม แหละตาย ไอ้ปืนอะไรอ่ะทำไมมันยิงเร็วจังอ๋อปืนชนิดเดียวกัน แต่เรามีโดน เฮ้ยไปเลยเจ้าหุ่นยนต์ Trip ไซไหม อิสเลเยอร์เฮดช็อต ตายหนึ่ง what เราตายครั้งเดียวเอง ถือว่าโอเคเราจะมาเขาเดทกันนะครับผมนะเฮ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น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 เอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ใครอะ อะไร อะไรเมื่อกี้มันอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ร้อนเลยร้อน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  นี่มัน Killer Machine เลยฉันเลยเนี่ย The Killer Machine The Killer Machine นี่มัน The Killer Machine ของแท้ The Killer Machine เอือเอือ ตายรัวตายสองครับ Racing Dead ไป ผมว่าถ้าเราเล่นเป็น SMG นี่คือมันจะสนุกกว่าเอ้ย ใคร ใคร ทำอะไร ที่ไหนอย่างไรแปะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเราไม่ได้เอา bandage มาด้วยสิหรือว่าในเกมนี้มันไม่มี bandage วู้วู้วู้เอือตายเมื่อกี้โดนอะไรอะ3 ครั้ง เดี๋ยว double kill ได้ไงอะ แล้วปืนมันยิงเร็ว ยิงเร็วกว่ามันอยู่ที่ fire rate ด้วยนี่นะ3 ครั้ง Yes sir บุกฐานอย่างเดียวละ เฮ้ย ไปไหนกันหมดอ่ะ ชวบ มันไปไหนกันหมดอะครับ ผมงงอะ เจอแล้ว เพื่ออะไร50พอดีเลย อะไรเนี่ยโอเคมันไม่นี่เลยซินุปโอเคไม่เป็นไรครับ อะไรเนี่ย ชุบโอเคค่ะ แต่ผมว่าถ้าเราใช้ SMG มันจะมันกว่านะโอเคชื่นชมออก ต่อไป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 ออกออกสิ โอเคนะคะหัวหน้าต่อไปโหลดเอาเราจะเอาเป็นอะไรดี ไม่ครับเราจะเป็น sniper ผู้ใจของผมนั่นเองใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ติดตั้งแล้วก็ขอแต่งอาวุธ ผมมี camouflage แค่นี้ ใช่ครับผมชอบสเก็ต ทันดรา ใช่ครับ มันดูสวยดีลายแบบนี้ โอเครออะไรกันล่ะไป กัน เลย แปะ แป๊บนึงนะครับถ้าผมจะกดปุ่มออกมันก็จะมีนี่โอเค skip เดี๋ยวดีไหม หรือจะไม่ skip ดี โอเค โอเค skip ดีกว่า โอเครอเกือบ30วินาทีครับวันไรโอ้ยสิ โอเค เกิดที่ฐานของทีม โอ้โอเอซิสเหรอ ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อ ผมไม่ชอบแบบนี้ อย่างแรงเลย จุด sniper แทบไม่มีนะคะผมนะแบบนี้ คือเราจะไปผมจะไปโอเคมีมือมันมีมือ snipe 1 2 คน โอเคเลือก เดิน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  เดิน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 เฮ้ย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 มาจังได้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 เฮ้ยหัวเฉย โอเคมาละ ปึ๊บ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  ปึ๊บ อุ้ยรอดได้ไงอะลนขาเนี่ย ได้แอซิด โอเคครับผมนะโอ้เปลี่ยนเป็นเฮ้ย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 ได้ไง ขอนะขอ มีไหม มีไหม ซ้ายมือขวาไม่มีเลยจ้าเอ้ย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 หยุด ซ้ายมุมนี้ ทางสะดวกไปไปไปเอ้ยเอ้ย นี่มัน นี่นะ โอเค ดูซิว่ามีอะไรบ้างเอ้ย มันนั่นยิงกับเราเราสู้กับเราเหรอ มา พร้อมปล่อยนะ ใช่ผมมีบาซูก้านะครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่จุดเกิดมัน เอ้ย ใช่ปะหรือว่านี่จุดเกิดมัน เอ้ยนี่จุดเกิดมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงสิว้าไม่ได้ มองซ้าย ยิง ยัดเข้าไป เอือตาย โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยน loadout ละ คือนี้เราใช้ sniper ไม่ได้อะแบบนี้ โอเค กระสุน40 นัด มีอะไรไหม แต่มันสั่นอะผมไม่ชอบเวลามันสั่น ตรงนี้จะเกิดมัน อะไร มาอีโอแรปเตอร์ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาสิ แน่จริงก็ออกมา ออกมาออกมาออกมายิงได้ยันเช้าตาย อะไรเนี่ยโอเคเปลี่ยน loadout ไม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะกดเปลี่ยน loadout ผมไม่อยากใช้ loadout sniper เลยอ่ะ มัน map ใน map นี้ วิแปะเข้าให้ เอ้ย เดี๋ยวเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงครับ คือโดนเต็มเต็มเลยด้วยซ้ำนี่มันนี่เหรอ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนว่าผมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับส่วนคุณลาไปก่อน บ๊ายบาย แปะ